โอ้ ดูบรรยากาศตรงนี้ดิครับ บรรยากาศดีมาก เป็นวิวภูเขา ด้านล่างก็เป็นต้นไม้ โอ้บรรยากาศดีสดชื่นครับ วิวสวยมาก เอา แบ่งกันกิน อุ้ยล่วงล่วงล่วง เอานี่ในไม้นี่ ไม่เอา โอ้สองลูกเลย ไม่แบ่งเพื่อนเลย นี่ไม่มีเจ้าถิ่นมาอยู่ด้วยไม่เหงาครับ อันนี้ไม่แบ่งเพื่อนเลยนี่ หลังจากที่กางเต็นท์ได้แป๊บหนึ่งครับผม ฝนตก ปล่อยๆลงมา ลานกางเต็นท์ที่นี่เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ฮะเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆเอง วันนี้ผมมานี่ก็เหมาลาน ไม่มีใครเลยครับผมเห็นบนลานเนี่ย วันนี้มีผมคนเดียว วันนี้เหมาลานไป
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Partner Travel เพื่อนร่วมเดินทาง วันนี้เนี่ยเราจะ เดินทางไปที่ราชบุรีกันครับผม เราจะไปแถวแถวสวนผึ้ง เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กัน ตอนนี้ผมก็ กำลังออกจากบ้านเตรียมของพร้อมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ 9:30แล้วครับผม เดี๋ยวเราเดินทางไปราชบุรีกันเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันครับผม ก็ลานกางเต็นท์ที่เราจะไปเนี่ยชื่อว่าภูอิงธารแคมป์ อยู่ที่ราชบุรีครับผม เดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมไปราชบุรี ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปครับผม ไปออกเดินทางเลยดีกว่าสายละ
ตอนนี้ผมอยู่พระประแดงครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่บนเรือข้ามฟาก เดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปฝั่งนู้น นี่เป็นบรรยากาศบนเรือข้ามฟาก ก็ค่าเรือข้ามฟากเนี่ยถ้าเป็นมอไซค์ก็คันละ10 บาท ส่วนรถยนต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า10 บาทหรือ20 บาทนะ นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้ว9:56แล้ว เดี๋ยวเราออกเดินทางไป ราชบุรีกันจริงๆผมจะออกเดินทางแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ทีนี้ พอตื่นมาตี 3เนี่ยยังรู้สึกว่า ยังเพลียๆอยู่ก็เลยขอนอนต่ออีกนิดหน่อยการขี่มอไซค์ข้ามจังหวัดไปไกลๆเนี่ย การพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะสำหรับผมนี่ตื่นมาผมยังรู้สึกเพลียๆอยู่ผม ตัดสินใจนอนต่อเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลัววูบกลางทางเพราะว่าเดี๋ยวว่าอากาศมันร้อนด้วย ก็พักผ่อนให้มันเพียงพอ ตอนนี้ก็9:57แล้ว เดี๋ยวเรารอเรือออก เดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวรอเรือออกก่อน ตอนนี้เราข้ามฟากมาแล้วครับผม ตอนนี้โอ้รถเยอะมาก ตอนนี้ผมเติมน้ำมันมาเต็มถัง8ลิตร เดี๋ยวมาดูกันว่าพอไปถึงที่หมายแล้วเนี่ยน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่ เราจะไปได้ไกลไหม จะดูว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่ ว่าจะคุ้มค่าการเดินทางไหม แต่วันนี้รถเยอะมาก รถใหญ่เต็มถนนเลย ช่วงนี้ก็10โมง รถเยอะมาก ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสวนผึ้ง ราชบุรีแล้ว โอ้ ดูบรรยากาศตรงนี้ดิครับ บรรยากาศดีมาก เป็นวิวภูเขา ด้านล่างก็เป็นต้นไม้ โอ้ บรรยากาศดีสดชื่นครับ วิวสวยมาก ขี่ตาม Google Map มาเรื่อยๆเนี่ย เกือบเลยป้ายครับผม เกือบเลยป้ายทางเข้าภูอิงธารแคมป์ นี่ทางเข้าก็จะเป็นดินลูกรังแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า ไป let's go นี่มันเป็นทางดินลูกรังเป็นดินแดงๆลงมาอย่างนี้นะ นี่เดี๋ยวเราต้องขี่เข้าไปทางนี้ ไปเดี๋ยวเรา ลุยกันต่อดีกว่า เข้าไปข้างในดีกว่า มันก็เป็นทางดินลูกรังอ่ะ มันก็จะ ขรุขระหน่อย ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปลึกหรือเปล่า อันนี้ ดูเหมือนจะเป็น บ้านคนนะ เป็นบ้านเจ้าของร้านหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจ เป็นบ้านคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า ร้านน่าจะอยู่ด้านใน ผมก็ไม่เคยมา อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน ที่มาเที่ยวราชบุรี อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นี่ จะต้องขี่เข้าไปข้างในอีกหรือเปล่า ทางไหนวะเนี่ย ซ้ายหรือขวาวะ ขวาตัน ไปซ้าย ขี่เข้าไปด้านในก็ไม่รู้ว่าจะลึกหรือเปล่า อ๋อโอเค เห็นละ เห็นละ เห็นลานกลางเต็นท์ละ เห็นป้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราขับลงไปด้านล่างกัน นี่ผมเห็นละ ลานกลางเต็นท์อยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปติดต่อก่อนครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าเจ้าของลานกางเต็นท์อยู่ไหน เดี๋ยวผมไปหา เจ้าของลานกางเต็นท์นะครับผมไปเช็คอินก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่กางเต็นท์กันไป และตอนนี้ผมก็ได้ที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว นี่ทั้งหมดนี้จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกครับผม นี่ วันนี้ผมเหมาลานนะ ไม่มีลูกค้ามีผมคนเดียว ด้านบนนู้นก็จะเป็น ที่ขายอาหารนั้นมีน้ำโขงน้ำแข็งมีร้านค้าอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเมื่อกี้โทรหาเจ้าของเจ้าของเขาบอกว่าออกไปซื้อของข้างนอก ให้ผมมาเลือกลานกางเต็นท์ได้เลย นี่ถือว่าชิลนะ ส่วนฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำผู้หญิง4ผู้ชาย4เป็นทั้ง ห้องน้ำเป็นทั้งห้องอาบน้ำในตัวเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิว แต่ตอนนี้ผมขอกางเต็นท์ก่อนดีกว่า ฟ้าก็เริ่มครึ้มมาแล้วไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนดีกว่า ก็ในระหว่างกางเต็นท์นี่ก็มีแขกมาเยี่ยมครับผม มีเจ้าตูบ2ตัว มาเยี่ยมเยียนนะผมเจ้าถิ่น เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนยังไม่มีอะไรกินเลย ขอกางเต็นท์ให้มันเสร็จก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมา หลังจากที่กางเต็นท์ได้แป๊บหนึ่งครับผม ฝนตก ปล่อยๆลงมา ผมลืมบอกไปว่าที่นี่เนี่ยมีไฟฟ้าให้เราใช้ด้วยนี่ก็จะมีแสงสว่างอย่างนี้ด้วย ส่วนปลั๊กไฟเนี่ยมันก็จะอยู่ตามเสาอย่างเงี้ยครับ ของผมใกล้ๆนี่ก็เป็นจุดนี้ นี่มีถุงครอบอยู่ มีไฟฟ้าให้ใช้ ห้องน้ำอยู่บนนู้น มี4ห้องครับผมมี หญิง4ชาย4ข้างๆตรงนี้จะเป็นอ่างล้างจานเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู โอ้ยเต็นท์ตรงนี้ไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์ของทางลานอ่ะที่มีให้เช่าอ่ะเพราะว่า วันนี้ไม่มีลูกค้าเลย ไม่มีคนเข้ามาพักเลยผมเหมาลานครับผมวันนี้ นี่ดูบรรยากาศ น้ำกำลังพอเหมาะพอเล่นได้อยู่ครับผมไม่ถึงกับแห้งมาก
อันนี้เป็นกฎระเบียบของทางลานกางเต็นท์ครับ นี่ก็จะมีงดใช้เสียงหลัง4 ทุ่ม ครั้งแรกตักเตือนครั้งที่2เชิญออกทุกกรณี แล้วก็ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดยกเว้นพัดลม ก็ห้ามใช้พวกแอร์เคลื่อนที่อะไรพวกนี้เตา ไฟฟ้า ห้ามใช้ครับใช้ได้เฉพาะพัดลม
เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูห้องน้ำครับห้องน้ำที่นี่เนี่ยจะมี ผู้หญิง4ผู้ชาย4เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูครับผมไป
นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นทางเข้าสองทาง อันนี้จะเป็นฝั่งของผู้หญิง อันนี้จะเป็นฝั่งของผู้ชาย ผู้หญิงจะมี4ห้อง ผู้ชาย4ห้องครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูห้องผู้ชายแล้วกันนะ เพราะว่าห้องผู้หญิงผมคงไม่ได้เข้าอยู่แล้ว หน้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมี ไออ่างล้างหน้า แล้วก็จะมีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะ เวลาจะเข้าห้องน้ำนี่ก็เปลี่ยนรองเท้าเอา นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู เอาสุ่มห้องนี้นะนี่ นะข้างหน้าก็จะมีหลอดไฟ มีสวิตช์ไฟ มีปลั๊กไฟนะ ส่วนในห้องน้ำนี่ก็จะเป็นโถนั่งแบบนี้ สะดวกครับผม มีสายฉีดชำระ มีที่ให้แขวนอุปกรณ์แขวนของ ตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่วางสบู่ครับ นี่ ไม่ต้องกลัวเหงา เพราะว่ามีเจ้าถิ่นอยู่ด้วย วันนี้ผมเหมาลานนะครับผม นี่แต่ก็ไม่เหงานะตรงนู้นยังมีเจ้าถิ่นอีกตัว นี่ก็อีกตัวหนึ่ง โล เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่าครับผม ไป เอา แบ่งกันกิน อุ้ยล่วงล่วงล่วง เอานี่ ในไม้นี่ เอา โอ้สองลูกเลย ไม่แบ่งเพื่อนเลย นี่ไม่มีเจ้าถิ่นมาอยู่ด้วย ไม่เหงาครับ อันนี้ไม่แบ่งเพื่อนเลยนี่ บรรยากาศที่นี่ก็จะชิลๆสบายๆ น้ำอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ว่าเย็นมาก ผมชอบบรรยากาศแบบชิลๆอย่างเงี้ย คนไม่เยอะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าจะมาวันอื่นหรือว่ามาช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่านักขัตฤกษ์หรือเทศกาลอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะ แต่วันนี้วันที่ผมมาเนี่ย ชิลมาก บรรยากาศดีมากณตอนนี้มีผมอยู่คนเดียวครับทั้งลาน ผมแนะนำว่าถ้าจะมาเนี่ย ให้โทรมาจองก่อนหรือทักเพจจะได้ แนะนำให้จองก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เบอร์โทรกับเพจ Facebook ของภูอิงธารแคมป์ไว้ให้ ถ้าใครจะมาเนี่ย โทรมาจองโทรมานัดไว้ก่อนจะดีที่สุดครับ
ลานกางเต็นท์ที่นี่เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่ฮะเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆเอง วันนี้ผมมานี่ก็เหมาลาน ไม่มีใครเลยครับผมเห็นบนลานเนี่ย วันนี้มีผมคนเดียว วันนี้เหมาลานไป ลานกางเต็นท์ที่นี่เนี่ยก็คนละ150 ห้องน้ำก็ดี แล้วก็ระหว่างทางที่เรามาเนี่ย ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะเลยครับผม สามารถซื้ออาหารได้ หรือที่นี่เนี่ยสามารถทำอาหารได้นะครับผม ปิ้งย่างได้ แต่ขออย่างเดียวอย่าก่อไฟบนพื้นโดยตรง ให้ใช้เตาเอาครับผม โอ้ยน้ำเย็นสบายใจ น้ำไม่เยอะครับผม แต่น้ำมันเย็น นี่ก็ฝนตกไปปล่อยลงมาหน่อย โอ้ย ขี่รถตากแดดมาทั้งวัน ได้มาแช่น้ำเย็นๆสบายครับผม นี่เมื่อกี้ฝนตก ฟ้าร้องครับ หมามันกลัวมันวิ่งมาหลบใต้นี่ โล ไม่หันด้วย นี่แล้ว ไม่ต้องกลัวแล้ว ไม่มาแล้วฟ้าไม่มาแล้ว ถ้าใครสงสัยว่าที่นี่เนี่ยมายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เพจเบอร์โทรแล้วก็แผนที่มาให้ แล้วก็มาที่นี่ก็จองมาก่อนดีกว่า แนะนำให้จองมา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันถ้าเรา walk in มาเนี่ยไม่รู้มันจะเต็มหรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจ Facebook เบอร์โทรไว้ให้ แล้วถ้ามาไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้ง Google Map ไว้ ก็ทางเข้ามันก็อย่างที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกอ่ะ มันจะมีป้ายเล็กๆอยู่ข้างทาง ภูอิงธารแคมป์ เดี๋ยวก็เลี้ยวเข้ามาเลยมันจะเป็นทางลูกรังดินแดงๆหน่อย น้ำเย็นนะผม เดี๋ยวเราไปทำอาหารเย็นกันดีกว่า อ่ะ อันนี้ก็เย็นละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศลานกางเต็นท์ในช่วงยามเย็นครับ ภูอิงธารแคมป์ นี่บรรยากาศยามเย็นก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ในช่วงที่ผมกำลังเตรียมอาหารเนี่ยก็พอดีมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เพิ่มอีก ก็ถือว่าดีครับผมไม่เหงา บรรยากาศก็ชิลมากยามเย็นเนี่ย
บรรยากาศที่นี่ชิลมาก โอ้ ท้องฟ้า ต้นไม้กำลังพอดีเลยครับผม ไม่โล่งเกิน ไม่ทึบเกิน บรรยากาศกำลังดี แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าจะให้ผมติเนี่ยผมว่ามันไม่มีที่ตินะ เพราะว่าสำหรับผมนี่ ห้องน้ำก็ดี ค่าบริการก็ไม่แพงเกิน 150 บาท แล้วก็อะไรระหว่างทางที่เข้ามาเนี่ย ร้านอาหารร้านค้า เยอะแยะไปหมดครับ สำหรับผมนี่ดีเยี่ยมเลย ส่วนน้ำเนี่ยที่มันน้อยเนี่ย ผมว่ามันเป็นด้วย ธรรมชาติครับผม มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ถ้าเราจะมัวคิดว่าน้ำเยอะน้ำน้อย ผมว่าเรา ไม่มีความสุขหรอก สำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าน้ำน้อยไม่น่าเล่น แต่สำหรับผมเนี่ย มันกำลัง พอดีเลยเล่นได้ อาจจะแบบว่าไม่ลึกมาก สำหรับใครที่มีครอบครัวนี่ก็ พาเด็กน้อยพาอะไรมาเล่น ผมว่ากำลังเหมาะเลยนะน้ำไม่ลึก และน้ำเย็นด้วย ขับรถมาร้อนๆนี่มาเล่นน้ำเย็นๆนี่สุดยอดเลย มาแคมปิ้งก็ต้องมีเครื่องดื่ม แม่ เครื่องดื่มเย็นๆนั่งแคมปิ้งชิลๆครับ บาดคอดีจริง การมาแคมปิ้งในครั้งนี้เนี่ย ผมพลาดอย่างเดียวครับ ผมลืมกระทะ อุตส่าห์เตรียมอาหารมาทำอย่างดี ลืมกระทะครับผม มีเตาแก๊สมีแก๊สกระป๋องเรียบร้อย แต่ลืมกระทะ เลยได้ไปซื้อจากข้างนอกมากิน ลูกชิ้นอะไรเอ่ย โชคดีที่ ร้านค้าที่ ตรงทางเข้านะ มีเยอะมีร้านค้ามีร้านขายอาหาร ร้านขายลูกชิ้นเต็มหมด <coughs> ผมจะบอกว่า ใครจะมาที่นี่ ผมจะย้ำอีกทีหนึ่งนะว่า ให้จองก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราจะ walk in เข้ามาเนี่ย มันจะเต็มหรือเปล่า อย่างวันนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่ามีผมคนเดียวแล้ว แต่ทีนี้ มีเพื่อนร่วมทางมาอีก กลุ่มหนึ่งครับผม ก็ ดีครับผมไม่เหงา ตอนแรกคิดว่าจะอยู่คนเดียวแล้ว จองมาก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจเบอร์โทรไว้ให้ แล้วถ้าใครมาไม่ถูกนะ ผมก็จะทิ้งแผนที่ Google Map ไว้ ก็กดตามกันมาได้เลย
ผมชอบนะบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศชิวๆเลย ถ้าใครสงสัยว่าอากาศร้อนไหม มันร้อนตอนที่ผมเดินทางมา แต่พอมาถึงที่นี่แล้วมันก็ไม่ร้อนนะ ตอนที่เดินทางมาอากาศประมาณ 34-35 องศา ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 28-29 ถือว่าอากาศกำลังดี ไม่ร้อนเกินไม่หนาวเกิน แต่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหนาวหรือเปล่า ต้องรอดูโอเค เดี๋ยวผมทานมื้อเย็นเสร็จ เดี๋ยวจะนั่งชมบรรยากาศนี้หน่อย เดี๋ยวจะเข้านอนเลย ว่าตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว กินอะไรเสร็จก็นั่งชมบรรยากาศนิดนึง 2 ทุ่มก็เดี๋ยวเข้านอนเลย แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้า
ไหน ขอมือหน่อย เออ เก่งว่ะ รู้ความ รู้ความ ไหน ขออีกข้างหนึ่ง โอเค รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเก่งมาก เก่งมาก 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 คืนนี้นอนด้วยกันนะ อย่าทิ้งกันนะ อย่าทิ้งกันนะ มาคนเดียวมันเหงา รู้ป่ะ นอนเป็นเพื่อนกันนะ โอเค โอเค สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว 6 โมงกว่าแล้ว โอ้เมื่อคืนในอากาศหนาวมาก หนาวสั่นเลยเมื่อคืนดีนะมีผ้าห่มมีเสื้อมีอะไร ไม่งั้นนี่ไม่ไหว อากาศหนาวมากเมื่อคืนเนี่ย นี่ก็เช้าแล้ว 6 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวขอไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศยามเช้ากันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ขอไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน โอ้ย นี่เป็นบรรยากาศยามเช้า นี่เป็นเต็นท์ของผมครับ แหม บรรยากาศยามเช้า ร่มรื่นครับผม สดชื่นดี นี่มีเจ้าถิ่นมานอนเป็นเพื่อนครับ นี่เหรอ เอาขาไปทำอะไรมา <laughs>
<laughs> มีเจ้าถิ่นมานอนเป็นเพื่อนไม่เหงาครับเมื่อคืนนะ เนี่ยบรรยากาศยามเช้านี่ก็ สดชื่นครับ ต้นน้ำไหลมาจากทางโน้น อันนี้ไปเต็นท์ข้างๆผม ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะเหมาลานแล้วเมื่อวานนี้ ดีหน่อยยังมีเพื่อนหน่อย บรรยากาศสดชื่นร่มรื่นครับ ยามเช้าเนี่ย เมื่อวานนี้ตอนที่มาก็มีฝนตกปล่อยๆนิดนึง แต่ก็ไม่ได้หนักอะไร ตื่นเช้ามาก็มีน้ำค้างนิดหน่อยก็สดชื่นดี บรรยากาศยามเช้าก็เป็นอย่างนี้ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับผม บรรยากาศยามเช้า ผมว่าที่นี่เป็นที่ที่ ชิลมากครับผม เป็นบรรยากาศยามเช้าที่สดชื่น เมื่อวานเนี่ยตอนเรามาเนี่ยฝนมันตกปล่อยๆ แต่ก็ไม่ได้หนักไม่ได้รุนแรงอะไร ตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีน้ำค้าง ก็สดชื่นไปอีกแบบ ที่นี่มีหมาที่ผมเห็นอยู่เนี่ยมี 4-5 ตัว ที่ผมเห็นนะ มี 4-5 ตัว แต่ก็น่ารักครับผม น่ารักดี ไม่กัด ไม่เห่า เห่าอยู่ครับ แต่ว่าเป็นเห่าอย่างอื่น เวลาเขาได้ยิน เสียงสัตว์ หรือได้ยินเสียงไม้ลั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย เขาก็จะวิ่งไปดู แต่เขาไม่กัดคน เมื่อวานเนี่ยผมมาผมก็ตกใจเหมือนกัน นึกว่าจะวิ่งมากัด ที่ไหนได้ก็วิ่งมาเล่นด้วย มาเลียแข้งเลียขา มาเล่นด้วย ไม่เหงา เมื่อคืนนี้ มีเจ้าถิ่นมานอนเป็นเพื่อน ผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ ที่นี่นี่ห้ามใช้ไฟฟ้า ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นนะ นอกจาก พัดลม ถ้าจะใช้เนี่ยอาจจะต้องแจ้ง ไปที่เจ้าของร้านก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจกับเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ย ผมก็จะทิ้ง Google Map ไว้ จะทิ้งแผนที่เอาไว้ แล้วก็ สุดท้ายนี้ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ของผมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ส่วนคลิปวิดีโอหน้าเนี่ย ผมจะพาไปที่ไหนเนี่ย ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ย คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าครับผม ไปละ บาย นี่ฮะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมเติมน้ำมันมาเต็มถัง ตอนนี้น้ำมันลดไป5ขีด เท่ากับว่า ใช้น้ำมันไป5ลิตร เพราะว่า รถผมเนี่ยเต็มถังมัน8ลิตร ในนี้มี8ขีดลดไป5เท่ากับใช้ไป5ลิตรครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะ ตกแล้วกิโลไม่ถึงบาทครับ เพราะว่าวิ่งมา200โล200กว่าโลเลย น้ำมันไป5ลิตร ถือว่าคุ้มอยู่ครับผม